สวัสดีครับนักเรียนเราเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ ครูจะมา สอนพวกเราแกะใบไม้จากมะม่วงกันนะครับลายง่ายๆนะครับ เราได้มะม่วงและปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะครับ ปอกให้หมดเปลือกสีเขียวๆช่วงนี้มะม่วงแก้วขมิ้นจะ ออกค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็นิยมมานำมากินกับน้ำปลาหวานบ้างพริกเกลือบ้าง โดยเฉพาะพวกเราใช่ไหมครับ ชอบกินกันนะครับช่วงเวลาว่างๆโอเค นะครับ เรามาแกะใบไม้กันครับ ปอกมะม่วงเสร็จแล้วนะครับ เราตัดออกมาเป็นแผ่นค่อนข้างหนานิดนึงครับ มานี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ภาชนะเอาไว้นะครับ ใส่ชามนี้ไว้ก่อนครับ เป็นแผ่น ถ้าเรามีเขียงใช้เขียงนะครับจะใช้มืออย่างนี้ใช้กับมืออย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดไม่ชำนาญเดี๋ยวไม่มีดบาดมือเอา ไม่ต้องแกะกันพอดีนะครับ ตัดเป็นแผ่นค่อนข้างจะหนานิดนึงเพื่อให้อยู่ทรงนะครับ จะได้กี่แผ่นเนี่ยขึ้นอยู่กับความหนาของเนื้อมะม่วงนะครับนักเรียน ถ้าใช้แก้วขมิ้นเนี่ยเนื้อลูกมันอ้วนๆเลือกอ้วนๆนิดนึง เพราะว่าถ้าลูกอ้วนๆเนื้อมันค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ โอเค อันนี้ติดเมล็ดแล้วครับ โอเคนะครับ ได้ประมาณนี้เนาะ นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็นำมา แกะสลักเป็นใบไม้นะครับ มีเขียงใช้เขียงอย่างที่บอกนะครับ ตัดเป็นรูปใบไม้ลูก ถ้าเรายังตัดไม่ค่อยเป็นแนะนำนะครับ ให้เราวาดภาพกับกระดาษก่อน นะครับ วาดภาพกับกระดาษก่อน ฝึกวาดให้เกิดความเคยชินนะครับ แล้วเราก็ปลายมีดเนี่ยวาดลงบนสบู่ก็ได้ เอ้ยวาดโทษทีครับ วาดลงบนมะม่วงก็ได้ ครูมักจะติดคำว่าสบู่เมื่อครูแกะสบู่อยู่นะครับ แล้วก็ตัดตามรอยวาดนะครับ ใบไม่ต้องใหญ่นะ ต้องพอดีพอดีลูก นะครับ เศษที่เหลือวันนี้อย่าไปทิ้งนะครับ เราใช้แต่งเป็นลายเล็กๆได้อีกนะครับ ประมาณนี้นะ มีต้องคมหน่อยนะครับ จากนั้นก็เจียงขอบครับ ขอบนิดนึง นี่คุณสวมถุงมือแกะมันก็เลยมอง ยากนิดนึงนะฮะ เจียงขอบนิดนึงนะครับ จับเบาๆนะครับ เราจับเบาๆ เพราะถ้าเกิดจับแรงมาก มะม่วงเราก็จะช้ำนะครับ ลบขอบนิดนึงนะครับ ให้ใบพอประมาณนะ จากนั้นทำเป็นก้านลูกก้านเล็กๆ ก้านใบ ไม่ถนัดใช้เขียงได้นะครับนักเรียน กรีดเอาบนเขียงเลย แต่ข้อเสียคือปลายมีดเราจะเสียง่าย เพราะเขียงไม้มันจะแข็ง กรีดเส้นกลางใบนะครับ 2 เส้น ลากจากโคนใบมา จากก้านใบตรงนี้นะครับ ลากมามองเห็นไหมครับ เกือบถึงปลายใบ นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเอียงมีดครับเฉียงมีดเซาะเนื้อข้างเส้นใบที่เรากรีดเมื่อกี้เรากรีดตรงๆใช่ไหมครับคราวนี้เราเอียงมีดกรีดลงไปครับเฉียงๆไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องเยอะนะครับ แต่งลบเหลี่ยมนิดนึงไม่ต้องก็ได้ถ้าเกิดไม่อยากลบนะครับ อย่าไปกำแบบนี้นะครับกำแบบนี้ช้ำหมดเลยนะครับความร้อนที่มือมันจะถ่ายลงสู่ผลไม้หรือมะม่วงตรงนี้มันจะช้ำมันจะสุกไปเลยแหละ นะครับกว่าจะแกะเสร็จใบหนึ่งมะม่วงสุกพอดีนิ่มหมดเลยนะครับได้แล้วนะครับใบไม้ เส้นข้างใบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำเส้นข้างใบบ้างนะครับ เส้นข้างใบกูจะแบ่งเป็นเฉียงมาล็อกๆออกมานะครับประมาณ 4-5 ล็อก กรีดเฉียงลงมาครับ โค้งนิดนึง นะครับอันนี้เพิ่มความยากง่ายจากคลิปก่อนๆหน่อยนะครับแล้วก็ถอนมีดออก กรีดด้านบนครับซ้อนลงมาครับลูกลากเข้ามาตรงเส้นกลาง โค้งนิดนึงนะครับประมาณนี้ นะครับ ต่อไปครับ จับมีดส่งไปสูงแล้วก็ลากเข้ามาครับเกือบถึงเส้นกลางถอยมีดออกบิดให้โค้งนิดนึง อย่าเข้ามาถึงเส้นกลางมากเดี๋ยวขาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ลูก อันนี้ไม่ต้องลึกนักเพราะถ้าลึกเดี๋ยวปลายใบหัก เสร็จแล้วนะครับ ขอบข้างนะจากนั้นเรามาจากขอบให้หยักนิดนึงครับ เล็กๆไม่ต้องลึกเหมือนครั้งแรกนะครับ ครั้งที่เนี่ยจากครั้งที่2นะครับ ถ้ากับว่า1ล็อกเนี่ยเราจะใส่2หยักใช่ไหมครับหยักแรกแกะไปแล้วหยักที่2ก็มาซ้อนข้างในเล็กๆลายเราใส่เองนะครับลูกออกแบบลวดลายเองอะไรก็ได้ศิลปะไม่มีคำว่าผิด นะครับ ครั้งแรกก่อนครั้งที่2แบ่งล็อกใหญ่นะครับกรีดโค้งลงมา ซ้อออกขยับ ซ้อออกนะครับแบบนี้ กรีดเป็นช่องใหญ่ก่อน เราจะไม่ผ่าตรงนะครับผ่าตรงลงมาตามที่เราหลักของศิลปะเนี่ยเส้นตรงมันบ่งบอกอารมณ์ถึงความแข็งกระด้างนะครับให้มันโค้งนิดนึง เราอาจจะทำยังไม่โค้งหรอกครับแรกๆนะฝึกไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวมันก็จะเกิดความเคยชิน เสร็จแล้วนะครับดักที่2ครับ เราแกะมะม่วงเนี่ยมีดเราต้องคมมากหน่อยเพราะว่ามะม่วงมันจะมีเส้นใยข้างในค่อนข้างเยอะนะครับมันจะแข็งโดยเฉพาะเนื้อส่วนที่ติดเมล็ดอย่างเงี้ยมันจะมีเส้น สังเกตเวลาเรากรีดแล้วมันเสียงแกรกๆๆๆนะครับ เสร็จแล้วระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราทำเส้นข้างใบนิดนึง กรีดจากเส้นกลางมาสู่เส้นข้างนะครับเซาะเส้นเล็กๆสัก2เส้นล็อกละ2เส้นเอียงขึ้นเอียงลงนะครับลากมาที่ขอบใบไม่ต้องลึกนะครับไม่ต้องลึก ใช้ปลายนิ้วจับเบาๆนะครับ อันนี้ครับเสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งหมุนครับหมุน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  บางคนเนี่ยชอบทำสวนทางกันนะครับลายอีกข้างชี้ขึ้นมาทางนี้อีกข้างชี้ขึ้นบนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ตาต้องมองให้ดีๆด้วยแล้วก็สติต้องมีนะครับทำงานพวกนี้ ถามว่าครูเคยพลาดไหมก็เคย นะครับรีบๆไปมีดพลาดมีดจิ้มมือก็มี เสร็จแล้วนะครับ แล้วเนาะหนึ่งใบเห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราฝึกบ่อยๆความยากที่เราบอกว่ายากยากก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆล้างน้ำครับนักเรียนล้างน้ำนะครับล้างน้ำให้เรียบร้อยและสะบัดขึ้นมานะครับซับนะ ลองฝึกดูนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูที่ก่อนหน้าที่แกะใบนี้ครูแกะไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเล็กๆกันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ นะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่ครู แกะมาล่วงหน้าแล้วนะครับแล้วเราก็มาล้างน้ำแล้วเราก็มาจัดวางให้สวยงามครับ โอเคขยับนะครับ แถมพริกเกลือให้นิดนึง นะครับ โอเคนะ โอเคนะครับเห็นไหมครับง่ายๆเราทำรับประทานเองที่บ้านนะครับสวยด้วยทำให้คุณพ่อคุณแม่รับประทานนะครับหรือว่าคุณปู่คุณย่าที่สามารถจะเคี้ยว <laughs> มะม่วงได้นะครับก็ลองทำนะครับมันจะสร้างความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ ผู้ปกครองเราก็จะรักเรามากขึ้นเพราะเราเป็นเด็กที่ขยันใช่ไหมครับมีเวลาว่างก็ฝึกไปฝึกเสร็จแล้วก็ให้พ่อแม่ดูนะครับพ่อแม่ก็จะชื่นชมพวกเราเพราะว่า ไม่มีใครนะครับที่จะไม่รักลูกของตัวเองนะยิ่งลูกของตัวเองเนี่ยเรียนรู้สิ่งต่างๆมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนและนำไปใช้กับชีวิตจริงนะครับแน่นอนว่าจะสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับลองฝึกดูนะครับลองฝึกดูผลเป็นยังไงก็ส่งภาพกลับมาให้ครูดูบ้างนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับนักเรียน